ไม่หนาวแต่หิมะเต็มดูบ้านแต่เช้า หิมะเยอะเห็นไหมคะ <laughs> มาทำงาน วันนี้รีบหน่อยเพราะว่าคนไม่ครบ เราต้องตัวแต่ <laughs> มาอยู่ บนถนนชีวิต ที่นอร์เวย์ช่างแสนสบาย ชีวิตที่เมืองนอกสบายสบายไม่ต้อง <laughs> ไม่ต้องห่วงนะคะพ่อแม่ <laughs> มันเหมือนบ้านเรานั่นแหละค่ะ บ้านเราต่อสู้ยังไง เราก็อยู่ที่นี่ก็เหมือนกัน <laughs> สบายค่ะ <laughs> ไม่มีปัญหา ดูถนนที่เราเดินมา รถใครมาขี่ตรงนี้นี่ อะไร โอ้ยรถกวาดหิมะเยอะเพิ่งมา วันนี้หิมะเยอะเลย หิมะที่โรงเรียน เสร็จแล้วค่ะ แค่นี้แหละ เสร็จแล้ว เสร็จแล้วค่ะ <laughs> ให้ดูแบบ ห้องน้ำที่ไม่ค่อยสกปรกมากเท่าไหร่ เพราะว่ามันจะกินข้าวไม่อร่อย โอเค ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว อันนี้มันยังเป็นระบบเก่าอยู่นะ เพราะระบบใหม่มันก็จะลงเองใช่ไหมคะ อันนี้เป็นระบบเก่าอยู่ ก็มันก็จะแบบว่าประมาณนี้ ให้ดูอีกรอบหนึ่ง ล้างเสร็จแล้วนะเอางั้นอยากอยากเช็ดอีกรอบนึงก็ได้เอา อยากเช็ด ได้ได้เลย ชุด มันสะอาดแล้วค่ะ ถ้าเราอยากเช็ดอีกรอบก็ได้ชุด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  ชุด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  ชุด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 เสร็จ เสร็จแล้วค่ะ <laughs> เอาไปเลยสามรอบ <laughs> เขาพูดถึงอะไรอะ ห้องน้ำที่เราทำอะค่ะ มันมีหลากหลายห้อง มันมี มันมีเอ่อ ถ้าเราทำมันมันมีหลายห้อง หลายห้องมากเป็นสิบสิบกว่าห้อง แต่ละคนที่ทำเขตใครเขตมันเนี่ยค่ะพูดถึงว่าเวลาทำห้องน้ำอะเราก็ไม่ได้รีบอะค่ะเพราะว่าสิ่งสำคัญที่สุดก็คือ เราต้องเอาห้องที่เขาไปเรียนก่อน ต้องทำก่อนที่แปดโมงอะห้องสำคัญต้องเสร็จภายในแปดโมง ห้องนักเรียนนะนะพูดถึง มันก็จะสบายสบายถึงมีห้องน้ำเยอะ บางวันมันก็เปื้อน บางวันมันก็สะอาด แล้วแต่เขาใช้มาบางวันก็น่าเกลียดก็เพียงจะไม่ให้ดูเนาะ บางคนก็ชอบไทยรัฐ ล้างห้องน้ำใช่ไหมคะ เออ ก็เห็นก็มาล้างให้ดูอีกครั้งหนึ่ง <laughs> มาเช็คให้ดูอีกครั้งหนึ่งอะไรประมาณนี้ค่ะ ก็มาให้ดูว่า เออ อันนี้มันต้องไม่ไม่ต้องรีบ นี่คือการทำตรง ที่ทัดอยู่นะคะ ถ้าเสร็จเสร็จภารกิจช่วงที่เขาเอาห้องสำคัญแล้ว ห้องน้ำอะไรในภายหลังเลย เราค่อยๆทำไปอะไรแบบนี้ ให้สะอาดก็พอ พูดให้ฟังนะคะ ตามสภาพ ใช่ไหมคะ อันนี้ถ้าเราเช็คไปครั้งแล้วนะ แต่มาสาธิตให้ดูว่า ทำแบบนี้บางบางห้องมันก็เก่าค่ะ บางห้องอ่ะ มันก็เก่า ที่บอกนะ บอกเลยค่ะก็เช็ค แค่นี้แล้วค่ะก็เสร็จแล้ว มันไม่มีอะไรมาก เราอยากปิ้น ข้างนี้มาทำตรงนี้ก็ได้ แล้วแต่เรา แต่มันไม่ค่อยเปื้อนใช่ไหมคะ บางวันไม่เปื้อนอันนี้เปื้อนก็ไม่ให้ดูนะคะโอเค แล้วพบกับไทยรัฐใหม่นะ วันนี้มาล้างห้องน้ำให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย Oh my god หิมะตก เป็นนางเอก เห็นไหมคะ หิมะเต็มหนูเห็นไหม โอ้ <laughs> เห็นไหมทิ้งขึ้นขยะ โอเค เราจะปิดนักเรียนเขาก็มาเรียนแล้วเขาอยู่ ล้างห้องน้ำเสร็จแล้วมาถ่ายรูปให้ดูนี่